ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับ Android iOS ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะเชอรี่ช่องมนุษย์พันทางค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการโหลดแอปเป๋าตังสำหรับ Android iOS นะคะว่าทำกันยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะลงมือทำการฝากเพื่อนๆที่อยู่ในช่องนี้ หรือเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลใหม่ๆกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เที่ยวปันสุขนะคะสำหรับแพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน ทุกคนก็จะต้องเตรียมตัวนะคะโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนนะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดขั้นตอนดังนี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วหลังจากนั้นให้เข้าไปสมัครแอปพลิเคชันตามขั้นตอนดังนี้เลยค่ะ สำหรับ Android นะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะคะ เสร็จแล้วก็กดติดตั้ง หลังจากที่เราโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้ว ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นมาพร้อมใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ หลังจากนั้นก็ให้ใส่รหัส OTP ที่ได้รับจาก SMS เมื่อสักครู่นะคะ ขั้นตอนที่ 2 อ่านข้อตกลงและเงื่อนไขก่อนกดยอมรับ เงื่อนไขการใช้บริการ ขั้นตอนที่ 3 ตั้งรหัสพิน 6 หลักเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง ขั้นตอนที่ 4 ยืนยันตัวตนพร้อมลงทะเบียนนะคะ หรือยืนยันตัวตนผู้ลงทะเบียนนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขก่อนเริ่มยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 6 นะคะ สแกนบัตรประชาชนลงในแอปนะคะ ขั้นตอนที่ 7 กรอกข้อมูลส่วนตัวตามหน้าบัตรประชาชนของเราแล้วกดยืนยัน ขั้นตอนที่ 8 ระบุรหัส OTP ที่ได้รับจาก SMS ผ่านเบอร์มือถือของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 9 ถ่ายรูปหน้าของตนเองเพื่อยืนยันการลงทะเบียนนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 10 รอรับ SMS นะคะ ยืนยันตัวตนและสามารถเริ่มใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้คือเราทำการลงทะเบียนรอเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วพอวันที่ 1 เราลองใช้ดูนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะสำหรับมาแนะนำเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน เราก็ติดตั้งรอเอาไว้เลยนะคะ แล้วรอวันที่ 1 นะคะ แล้วเราลองใช้กันดูว่าสามารถใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คลิปนี้หากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปให้กับช่องมนุษย์พันทางด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ